อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
แต่ว่าที่ตีมันก็ย่านแหลมไปเหลียงงอ
มันอยู่ซื้อใดบ้างหัน
เป็นของคุณ
ออกทางไหนออกตรงไหน มันอยู่แถวนั้นละ
ไปได้ปะ
หืม
ไปได้ปะ
ตัวใหญ่ปะล่ะ
ต้มแซ่บ
เอา ต้มแซ่บ มันมาซื้อใดบ้างหันน่ะ
คือบ่แกนมันไปได้ปะ
ได้ปะได้ปะ โอเคไป
ไปได้ปะ
เฮ้ย
ไปกับไปเพื่อนเด้อ
เอาสามแหลมดู
ว่ามันออกมา
อยู่ใส่กล้องอยู่ใส่กล้อง โอ้
ใส่ของใส่ของ
เปิดฝาเปิดฝา เออแต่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 โอ้เอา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 เฮ้ย
ท่านบ่ยันแหลมโง่กับทีละที่แรกแล้ว เดี๋ยวมันสูงแล้วแต่บอกว่าจะ
เอามาอีก ขันมีหาอีก
แมนอยู่แมนอยู่ตัวหน่อยตัวนั้น
เอา จัดการจัดการ
ตัวหน่อยตัวนั้น คนยำเนาะคนยำมันจะเรียนหน่อย
หืม ถึกบ่ มันติดตัวน้อยแท้เรา ฮะ เอามันต้องสะดุ้งพร้อมสิ
มันใจว่า
แต่มันถือมันก็สิแล่นออกได้ล่ะ
ตกคุกเลยนะ
อืม
แหลมบ่คม
บ่มีอีกเลยเต้
เนี่ยโอ้โหแท็กไปสามสิบบาทครับตัวเลย หามาจับขวดเลย อะไรวะ
แหมันบ่คม
ห้าไม่ถึง ทำไมมัน
มันยังมาสิอยู่สูงแท้เรา
โอ้ยอยู่สูงแล้วมัน ไปบ่แหลม เล่นน้ำเดียว
มีอีกบ่ หืมเจอแล้วติ จับจับ แม่นแต่ แม่นแต่ จึ๊บ โอเคป่ะ นาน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  <laughs> แสดงดีแต่ว่า